ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งอบต.กันนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าแค่เราเตรียมที่จะให้เนี่ยก็ผิดกฎหมายแล้วนะครับ ในกฎหมายเนี่ยเขาห้ามจัดทำให้เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อที่จะให้ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด เพื่อจูงใจให้ลงคะแนน หรือไม่ให้ลงคะแนนแก่ผู้สมัครใดนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็คือเช่นในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยผู้สมัครได้ไปถอนเงินออกจากธนาคารใบละ 500 บาท มาจำนวน 1,000 ใบ เตรียมแนบไว้กับใบหาเสียงนะครับ เตรียมที่จะไปแจกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ว่าในขณะเดินทางไปจะไปแจกเงินดังกล่าวเนี่ยตำรวจได้ขอค้นและก็ยึดเงินเอาไว้ เช่นนี้นะครับ การกระทำของผู้สมัครก็ถือว่าเป็นความผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเตรียมเพื่อจะไปแจกแต่ยังไม่ได้แจกเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดแล้วนะครับ ซึ่งอัตราโทษเนี่ยระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่1ถึง10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนด 20 ปีนะครับ